สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Defender กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำการรีวิว1ตัวละคร นะครับที่เพิ่งได้ทำการฟาร์มไปแล้วก็ของเพิ่งจะครบมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับ Bear King นะครับผมBear King นะครับหรือว่าเจ้าหมีในเรื่อง Solo Leveling ที่เป็นตัวแท้งนะครับที่ได้จากตัวของวาร์ปน้ำแข็งนะครับตัวละครตัวนี้นั่นเองเนาะซึ่งก็ได้มาพร้อมกับของ Evolution ของตัวละครมันมาด้วยเช่นกันนะครับก็ใช้เวลาฟาร์มอยู่พอสมควรเลยกับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าหากพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5 กันไว้ด้วยละกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเกม Anime Defender กันนะฮะ บางคนอยากรู้กันก่อนเลยละกันนะครับผมว่าเจ้าตัว Bear King เนี่ยเราได้จากที่ไหนนะครับหลักๆเลยนะครับเราก็จะต้องเข้ามาที่ raid ตรงนี้นะครับผมซึ่งภายใน raid เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการ เปิดใช้งานให้เราเล่นเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมงนะครับทุกๆ2ชั่วโมงเลยนะครับผมแล้วเวลาที่เราจะเปิดให้เล่นเนี่ยก็เวลาเปิดแล้วก็คือจะมีระยะเวลาในการเล่นทั้งหมด1ชั่วโมงด้วยกันนะครับแล้วก็พอครบ1ชั่วโมง raid ก็จะปิด1ชั่วโมงก็อารมณ์ประมาณว่าเล่นชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พักชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยเราก็สามารถมาแลกได้ที่นี่เลยนะครับตัวของ Raid Shop แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมันปิดอยู่นะครับก็ต้องรอให้มันเปิดใหม่ตอนที่ raid เปิดนั่นเองนะครับโดยราคาตัวของ Bear King หรือว่าเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่จำนวนทั้งหมด 2,000 ชิ้นนะครับซึ่งเราจะต้องหาเจ้าตัวของ Raid Shard ตัวนี้นั่นแหละมาแลกนะครับโดยราคาเนี่ยโดยแบบปกติเลยนะครับอยู่ที่ราคา 2,000 shard แต่ว่าบางครั้งก็จะมีการลดราคาแล้วก็จะลดได้สูงสุดถึง 1,400 shard เท่านั้นเองนะครับผมรวมถึงของ Evolution นะครับราคา 1,000 เนาะถ้าหากลดต่ำสุดก็ประมาณ 710 นะครับก็อย่าลืมมาฟาร์มกันดูเอาละกันนะครับถ้าหากใครอยากได้เนาะก็ยังมีระยะเวลาในการเล่นอยู่พอสมควรก่อนที่จะมีการอัพ patch ใหม่นั่นเองนะครับ หลักๆเจ้าตัว Bear King ตรงนี้นะครับพี่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยอันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำการ reroll ในเรื่องของ stack ตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับซึ่งพี่ได้เอาของ reroll มาประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะก็มี reroll อยู่31อันแล้วก็มีโซ่อยู่ที่8อันนะครับเดี๋ยวจะ reroll ให้ได้ประมาณสัก A บวกละกันนะครับถึงจะเอามันไป Evolution นะครับก็ดูว่าจะมีการออกบ้างหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ใช่ A บวกนี่ก็คือพี่รีทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่า option มันไม่สวยเนาะแต่ว่าต่อให้มันจะได้ตัวของ stack ดีหรือไม่ดีเนี่ยพี่ก็คงจะ Evolution อยู่ดีนะครับ ไม่ค่อยจะออกเอ้ยโอ้โหดวงดีมากเลยนะครับได้ S มาอันหนึ่งเนาะได้ S เป็นระยะนะครับผมมาอันหนึ่งก็คือช่องหนึ่งเลยนะครับ stack B บวกเนี่ย damage เริ่มอยู่ที่99หน่วยนะครับ เดี๋ยวเรารีไปต่อเลยละกันนะครับผม เหลืออีก2ช่องนะครับ แต่ว่าเราใช้โซ่ล็อกอยู่ตอนนี้เนาะ ใช้โซ่ล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรีได้เพียงแค่อีก5ครั้งเท่านั้นนะ แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะ ถ้าหากว่ามันไม่ออก A บวกเลยภายใน2โซ่อันนี้นะ โอ้โห damage F เลยฮะ โคตรแย่ โอเคนะครับผมก็จบอยู่ที่ C C ลบ แล้วก็ S นะฮะ เดี๋ยวยังไงตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียดายมันละกันนะครับผมเอาไว้ตอนที่เรามีตัวของโซ่มาเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีต่อละกันนะครับ ก็ได้เป็น stack ระยะนะครับ เพิ่มในเรื่องของระยะระดับ S นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพาเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยไปทำการ Evolution กันเลยละกันนะครับ โดยไอเทมที่เราใช้งานก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าจะต้องแลกมาจากตัวของ raid นั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นตัวของ Outer World Gauntlet นะครับ อ่ะตัวละครเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวของ Bear King นะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็ทำการ Evo ไปเลยนะฮะปึ๊บ Bear King Unlocked นะฮะ เมื่อ Evolution แล้วนะครับ ตัวละครเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ยในเรื่องของพลังโจมตีเนี่ยเหมือนจะเพิ่มขึ้นนะฮะ จากตอนแรกเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 70 รู้สึกว่าจะ 70 กว่าๆนะ ถ้าเป็น stack C บวกนะฮะ 70 กว่าๆก็เพิ่มมาเป็น 120 เลย แต่ว่าในเรื่องของ cooldown แล้วก็ระยะก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับผมอ่ะสำหรับอันนี้เนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ train reroll ให้กับตัวละครตัวนี้เพิ่มเติมด้วยละกันนะครับ เพราะว่าฟาร์มมาเยอะพอสมควรเลย อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างเก่งด้วยนะครับ ก็เลยกะว่าจะทำการรีอะไรให้มันพร้อมเล่นไปเลยละกันนะครับ โดย train reroll เนี่ยจะมีเพียงแค่ 114 อันนะครับ ก็คงจะกดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลองหาออฟสวยๆ ออฟดีๆ ให้มันสักอันหนึ่งละกันนะครับ ให้มันพอเล่นได้หน่อยเนาะ อาจจะเป็นตัวของ Sonic ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวของ Critical ก็ได้นะฮะสักอันหนึ่ง หรือไม่ก็จะเป็น Off Level 3 นะครับ สัก 2 ช่องก็ได้นะฮะ อันนี้มา Level 1 Level 2 นะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ โอจิจี้นะฮะ ฉลาดล้ำเลยครับผม หมดเร็วเหมือนกันนะ กดแค่ไม่กี่ครั้งก็คือจะหมดแล้วฮะ 30 34 ฮะ ยังไม่ออกฮะ อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ผมได้เป็น Critical 3 แล้วก็ Hunter 2 เนาะ เพราะถ้ารีไปอีกหน่อยก็คงจะหมด แล้วก็คงจะไม่ได้อะไรนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็มาทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครตัวนี้ด้วยละกันนะครับ อัพเลเวลนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูว่าตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงเลเวล60 เนี่ย พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 122 หน่วยนะครับ ผมก็ทำการกินในเรื่องของไอเทมเลยนะครับ ฟาร์ม story มาเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ขอจัดหน่อยละกันนะครับผม อ่ะ Bear King นะครับ กดใส่ทั้งหมดไปเลยนะครับ ผมใช้ทั้งหมด 367 อันเนาะ ในการทำให้ตัวละครเป็นเลเวล 60 นะฮะ กด freeze เข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ Bear King นะฮะ พลังโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ 714 หน่วยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตั้งต้นของตัวละครตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ทำการเอาตัวละครเนี่ยมาใส่แทนที่ตัวละครสักตัวหนึ่งภายในทีมละกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะใส่แทนตัวของกราฟไปละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูในเรื่องของ skill ของตัวละคร Bear King กันนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตัดภาพกันไปที่ Infinity กันเลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวละครกันเลยละกันนะครับก็พยายามเซตให้ตัวละครเนี่ยมันกันบ้านเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เติมเงินเอาไว้ด้วยเนาะจะได้แบบว่าดูกันได้อย่างต่อเนื่องง่ายหน่อยนะครับแต่อาจจะมีเสียงรำคาญในเรื่องของเอฟเฟกต์ของฟรีเลนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการวางตัวตัวละครก่อนเลยละกันนะครับตัวละคร Bear King เนี่ยใช้เงินในการวางตัวเนี่ยเพียงแค่950หน่วยเท่านั้นนะครับ590ทองนะครับถือว่าราคาในการวางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยก็เป็น skill แบบไลน์นะครับผม skill แบบไลน์นะครับ ทำ damage ออกไปเป็นเส้นตรงด้านหน้าเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่ากว้างนะครับกว้างอยู่พอสมควรเลยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับซึ่งเป็นการโจมตีทั้งหมด2ฮิตด้วยกันนะครับผมข่วนขวาแล้วก็ข่วนด้านซ้ายนะฮะ2ครั้งโดย damage เริ่มต้นก็อย่างที่เห็นไปเลยนะครับว่าอยู่ที่714หน่วยนะครับการโจมตีทั้งหมด2ฮิตด้วยกันเนาะ อัพขั้นที่2นะครับผม damage ก็จะกลายเป็น 1,525 หน่วย cooldown 5.5 วินาทีนะครับระยะก็เพิ่มมาเป็น 17.9 นะครับส่วนการอัพครั้งที่3เนี่ยโอเค damage ก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ damage จะกลายเป็น 2,272 หน่วยนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยก็จะลดลงไปอีกนะครับเหลือเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะครับส่วนระยะก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเกือบๆ2หน่วยกันเลยทีเดียวแล้วก็ skill เนี่ยก็จะกลายเป็นตัวของ Other Worldly Slam นะฮะ skill เป็น Full AOE นะฮะเป็นการทุบลงไปที่พื้นนะครับส่วนจำนวนฮิต ไม่แน่ใจนะครับน่าจะฮิตเดียวเท่านั้นเนาะเพราะมอนไม่ตายนะฮะถ้ามอนตาย damage มันน่าจะเด้งขึ้นมาเพิ่มนะฮะส่วนมอนที่มีโล่เนี่ยก็คือไม่โดน damage นะครับเพราะว่าติดโล่อยู่เนาะก็1ฮิตนะฮะเป็นตัว skill แบบ AOE Full AOE เลยนะครับถือว่าอัพไปแค่2ขั้นเป็น Full AOE แล้วเนี่ยในเรื่องของการเคลียร์ wave เนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะในเรื่องของการวางแรกๆเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ต่อมานะครับอัพขึ้นเป็นเลเวล4 damage ก็จะกลายเป็น 3,051 ส่วน cooldown ก็ยัง 5.5 วินาทีเท่าเดิมนะครับระยะก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1.2 หน่วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นที่4นะครับ ถัดมานะครับ skill ขั้นที่5นะครับ damage เพิ่มขึ้นมาอีกพันนิดๆนะครับกลายเป็น 4,057 หน่วย cooldown ลดลงไปอีกนะครับผมความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็ค่อยลดลงเรื่อยๆเลยเนาะกลายเป็น 4.5 วินาทีแล้วก็ระยะอันนี้คือเพิ่มมาค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับส่วน skill เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น skill Change Storm นะครับผม skill Change Storm นะครับจาก Full AOE ก็กลายเป็น AOE Circle นะครับวงกลางๆเนาะ ฮิตเยอะมากนะครับผมจำนวนฮิตเนี่ยรู้สึกว่าจะ6เลยนะ อ่ะจำนวนฮิตทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ โล่หายไป 1 ครั้งนะครับ เนี่ยเลขขึ้นมาประมาณ 6 ครั้งหรือ 5 ครั้งเนี่ย 1 2 3 4 5อ่ะประมาณ 5 ครั้งนะฮะ5ฮิตนะครับ ไม่ใช่ 6 ฮิตเนาะ อันนี้ก็จะเป็น skill ของ Sacred Storm นะครับ ในขั้นที่ 5 ของตัวของ Bear King นะครับ ถัดมานะฮะขั้นที่ 6 damage ก็จะกลายเป็น 5,258 อันนี้ก็เริ่มเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ความเร็วก็เร็วขึ้นไปอีกนะครับ 4.1 วินาที แล้วก็ระยะก็จะกลายเป็น 28.5 นะฮะ อัพไปเลยนะครับผม เริ่มไกลแล้วก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้แรงขึ้นอยู่พอสมควรเลยเนาะ ต่อไปนะครับ อัพจากขั้น 6 เป็นขั้น 7 เนี่ย ก็จะเปลี่ยน skill อีกแล้วนะครับ แต่ damage เนี่ยก็อาจจะเพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ skill ก็จะกลายเป็นตัวของ Alter Woody Tackle นะฮะ damage อยู่ที่ 6,167 อันนี้เนี่ยความเร็วในการโจมตีโดดลดลงนะครับ จาก 4.1 วินาทีก็จะกลายเป็น 6.4 วินาทีนะครับ ส่วนระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนรูปแบบ skill จะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เป็นเส้นตรงนะฮะ เป็นเส้นตรงนะครับ damage เนี่ยก็คือโดนครั้งเดียวใช่ไหมเหมือนจะโดนครั้งเดียวเนาะ อ่ะ การโจมตีเพียงแค่ฮิตเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะในการโจมตีครั้งนี้ อันนี้ผมยังมองว่ายังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะฮิตเดียวใช่ไหม อ่ะฮิตเดียวนะฮะ เพียงแค่ฮิตเดียวเท่านั้นเนาะ ต่อมานะครับ อัพจากขั้น 7 ไปขั้นที่ 8 นะครับ damage ก็จะกลายเป็น 6,816 cooldown ก็จะลดลงมาเหลือ 5.9 นะครับ ระยะก็จะกลายเป็น 30.9 แล้วนะฮะ ระยะมันดูเหมือนจะไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวละครมัน stack S ด้วยนะครับผม ส่วน damage เนี่ยอาจจะดูน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า stack เนี่ยมันอยู่แค่ 4 บวกเองเนาะ ต่อมานะครับจากขั้น 8 ไปขั้นที่ 9 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน damage อีกแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยน skill อีกแล้วเนาะ damage เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นสูงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จาก 6,800 กลายเป็น 8,764 damage นะครับผม แต่ว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ กลายเป็น 8.2 เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะช้าลงมากๆนะครับ ส่วนระยะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2.5 หน่วยนะครับผม แล้วก็ skill ก็จะกลายเป็นตัวของ Alter Worthy Force นะฮะ skill จะเป็น Full AOE นะครับ โอ้วงค่อนข้างใหญ่เลยนะ ส่วนจำนวนฮิตในการโจมตีเนี่ยจะเป็นทั้งหมด 5 ฮิตด้วยกันนะครับ จะเป็นการคำรามนะครับผม หมีตบมือฮะ หมีตบมือคำรามสร้างความเสียหายนะครับผม skill แบบน่ารักมากเลยนะหมีตบมือ <laughs> มุงมิงมุงมิงจัดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill ขั้นที่ 9 นะครับผม Outer World Force นะฮะ Outer Worldy Force นะครับผม skill damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะฮะ จากขั้นที่ 9 ไปขั้นที่ 10 นะครับ damage จะอยู่ที่ 386 นะครับ ส่วน cooldown เนี่ยก็จะโดนลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือ 7.7 วินาที แล้วก็ระยะก็จะเป็น 34.6 นะครับผม อัพ damage เป็นขั้นที่ 10 นะฮะ สุดท้ายนะครับผม อันนี้จะเป็น skill สุดท้ายนะครับ แต่ยังไม่ใช่ขั้นสุดท้ายเนาะ skill สุดท้ายของเขานะครับผมก็จะเป็น skill ตัวของ Otherworldly Change Force นะฮะ ซึ่ง damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 11,555 นะครับ cooldown ก็ลดลงอีกนะครับ เหลือ 7.3 วินาที แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ กลายเป็น 35.9 นะครับผม ส่วน skill ก็โอเค ยังเป็น Full AOE เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเปลี่ยน skill ไปกลายเป็นการเรียกพายุนะฮะ แล้วก็จำนวนฮิตก็เหมือนจะเป็น 5 ฮิตเหมือนเดิมนะครับผม 2 3 4 5 นะฮะจำนวน 5 ฮิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็ขั้นสุดท้ายจริงๆแล้วเนาะ ก็จะเป็นการอัพขั้น 12 นะครับ damage ก็จะกลายเป็น 12,983 หน่วยนะครับ ส่วนความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่ 6.8 วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะก็จะกลายเป็น 37.1 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Bear King นะครับผม หรือว่าพี่หมีใน Solo Leveling ที่เป็นตัวแท้งนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วนะฮะผมตัวละครตัวนี้ตั้งแต่การอัพขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายนั้น จะมีขั้นที่ผมมองว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการอัพขั้นที่ 3 ใช่ไหม การอัพขั้นที่ 3 นะครับ ก็คือการทำให้ตัวมันเนี่ยกลายเป็น Full AOE ในขั้นแรกนะครับ เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเคลียร์มอนได้ค่อนข้างดี แล้วก็ราคาในการอัปเกรดของมันเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากด้วยสักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งการอัพมาอยู่ประมาณขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ยจะช่วยในการเคลียร์มอนในช่วงต้นได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่หลังจากขั้น 3 เป็นต้นไปเนี่ยเหมือนจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ เพราะมันเปลี่ยนจากตัวของ Full AOE เนี่ยก็กลายเป็น AOE Circle แต่ว่าถ้าหากต้องการ damage ที่เพิ่มขึ้น ในเรื่องของการอัพขั้น 5 ขั้น 6 ก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าจำนวนฮิตเองก็เยอะด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ AOE Circle เนี่ยมันเคลียร์มอนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าในช่วงของขั้นที่ 7 ขั้นที่ 8 เนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าระยะในเรื่องของการโจมตีจะไกลขึ้นนะครับผม แต่ว่าจำนวนฮิตเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งบางทีเนี่ยมันละลายโล่ได้ไม่ค่อยดี แล้วก็ปิด damage มอนที่มันมีโล่สีฟ้าได้ลำบากนะครับ เพราะว่าต้องตีอย่างน้อย 2 ครั้งขึ้นไป ถึงมันจะตีเร็วอยู่พอสมควรก็เถอะแต่ว่า damage มันก็ไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับทำให้การโจมตีเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันจะเก่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะเก่งในตอนขั้น 9 เลยนะครับ ขั้น 9 ที่กลับมาเป็น Full AOE แล้วก็มีจำนวนทั้งหมด 5 ฮิตด้วยกันนะครับผม แล้วก็อัพจนกว่ามันจะเต็มนะครับ damage ก็จะจบอยู่ที่ 2,983 หน่วยนะครับ ส่วนในเรื่องจำนวนการวางตัวละครนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยวางได้ทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับผมความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 6.8 ระยะ 37.1 นะครับ ถ้าหากว่าจะให้พูดตามตรงนะครับผมในเรื่องของตัวละครตัวนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการเล่นสาย Critical ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าจำนวนฮิตมันค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่ตรงที่ damage ต้นมันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับ damage ต้นมันไม่ได้สูงมากขนาดนั้น เพราะว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับตัวละครของชาเฮอินนะครับ damage จะค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ เพราะว่าชาเฮอินเนี่ย damage จะไปจบอยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000 จำนวนในการวางตัวละครของชาเฮอินก็เท่าๆกันนะครับ รวมถึงในเรื่องของระยะโจมตีของชาเฮอินเนี่ยก็ใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวแบร์คิงด้วย แต่ว่าตัวของชาเฮอินนั้นจะมีจำนวนในการโจมตีเพียงแค่ 3 ฮิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น Full LE เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนระยะเนี่ยหมีจะไกลกว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่า stack ผมมันเป็น S นะครับ มันก็เลยดูไกลนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวที่ผมเล่นชายอินเนี่ย stack มันไม่ได้ S นะครับ มันก็เลยอาจจะดูแบบเล็กลงนะครับ แต่ในเรื่องของความกว้างเนี่ยคิดว่าน่าจะกว้างกว่าเนาะ ในเรื่องของระยะตรงนี้นะครับ หลักๆตัวของหมีนะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าหากว่าจะบอกว่ามือใหม่หามาเล่นเนี่ยลำบากนะ เพราะว่ากว่าจะฟาร์ม raid ได้นะฮะจนเก็บตัวละครจนเสร็จได้เนี่ยคือมันลำบากอยู่พอสมควรเลย ไม่เหมาะสำหรับการที่แบบว่ามือใหม่จะเอามาง่าย ๆเลยนะครับ กว่ามือใหม่จะได้มาเล่นเนี่ยก็คือกำหมัดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องให้คนอื่นแบก หรือถ้าหากว่าไม่คนอื่นแบกเนี่ยก็ต้องเล่นนานเลยนะครับ ผมใช้เวลาฟาร์มอยู่ประมาณ 3-4 วันเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ฟาร์มทั้งวันเนาะก็ฟาร์มเรื่อยๆเท่าที่ว่างนะครับ รอบหนึ่งก็ได้ 30-60 เศษ แล้วแต่ดวงนะครับ กว่าจะเก็บครบทั้งหมด 2,000 กว่าๆนะครับ เพราะว่าผมแลกตัวละครมา 1,400 แล้วก็แลกถุงมือมาอีก 700 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,200 โดยประมาณเนาะไม่เกินนี้นะครับ กว่าจะแลกตัวละครมาได้ก็ลำบากอยู่พอสมควร แต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีการ buff เพิ่มเติมนะครับในคืนนี้ที่จะมีการอัปเดตด้วย ซึ่ง buff มาเนี่ยคิดว่าคงจะ buff ในเรื่องของ damage ของตัวละครมันขึ้นมา เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย damage มันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้ มันควรจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีและระยะเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีการ buff อื่นๆเพิ่มเติมไหมก็ต้องรอดูกันอีกทีละกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมนะฮะถ้าหากมีการอัป patch แล้วนะครับผม ถ้าหากใครชอบคลิป Anime Defender ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level 5 เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Anime Defender กันไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายน้องๆทุกคน